พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะ อิงคะวัต ในช่วงเช้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หลังสงกรานต์แล้วกลับกันมาทำงาน นะฮะ ตามสภาวะอากาศที่ร้อนๆหน่อย แต่ว่าผมก็พยายามที่จะเอาเรื่อง ที่หนักบ้างเบาบ้างมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าการเมืองของประเทศ เท่าที่ผมตรวจสอบข้อข่าวดู ส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวหนักๆนั่นนะครับเพราะข่าวเบาๆเนี่ย เขาก็ ไม่ค่อยเอามาเพราะว่าความสนใจของผู้ที่บริโภคข่าวก็ส่วนใหญ่จะดูแต่เรื่องข่าวหนักๆนะครับ พาท่านฟังไปดูเรื่องของ ของสหรัฐอเมริกาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอเมริกาวันนี้เนี่ยจะมีการเลือกตั้งกลางเทอม ใน เข้าใจว่าปีหน้านะครับ และการเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยหมายความว่าอย่างไง นะครับระบบอเมริกันเป็นอย่างนี้นะครับใน การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเขาเนี่ย เขาจะ อยู่ในตำแหน่ง คือง่ายตามวาระของเขาเนี่ยสองปีเต็ม สองปีเต็มเนี่ยออกกันทั้งชุดเลยนะครับทั้งกระบี่เลยก็คือสี่ร้อย สามสิบห้าคน นะครับทั้งการเลือกตั้งกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเหมือนเป็นประหลอดวัดว่าคนอเมริกันเนี่ย อ พอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลประธานาธิบดีบารักหรือไม่หรือว่ายังผูกพันอยู่กับตัว พรรคการเมืองที่ตนสังกัดอยู่ มันเป็นประหลอด วัดในเรื่องการเมืองของอเมริกาด้านหนึ่งนะครับ อเมริกามีสองสภา สภาวุฒิสภาก็มี ตัวผู้ที่เป็นผู้แทนของเขาเนี่ย ก็ที่เรียกว่า วุฒิสภาหรือซีเนตเนี่ยก็ หนึ่งร้อยคน เพราะเขาก็ถือหลักว่า รัฐหนึ่งไม่ว่ารัฐเล็กรัฐใหญ่เนี่ยก็มีสองคนมีผู้แทนเท่ากัน ไอ้ผู้แทนสองคนเท่ากันเนี่ย ก็จะทำหน้าที่มาเป็นผู้แทนหรือตัวแทนของรัฐต่างๆนะฮะฉะนั้นการตั้งกลางเทอมเนี่ย เขาจะเลือก สี่ร้อยสามสิบห้า คนจาก สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยทั้ง สภาผู้แทนราษฎรของอเมริกันเนี่ยก็จะถือ ตาม ประชากรนะครับประชากรอยู่ตรงไหนมากหน่อยก็จะมี ผู้แทนเยอะหน่อย แบ่งเขตพื้นที่กันตาม ตามความหนาแน่นของ ของสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าวุฒิสภาก็ถือมนรัฐอย่างที่ผมเรียนนะครับ ทีนี้มันมีประเด็นที่ผมหยิบมาวันนี้ พูดคุยกับบ้านเรา เรื่องของการเมืองในบ้านเรานิดหนึ่ง คือวันนี้เมืองไทยเราพูดเรื่องสุญญากาศอะไร อเมริกาเนี่ยเขาป้องกันสุญญากาศทางการเมืองเขาโดยให้ วุฒิสภาหรือสวของเขาเนี่ย มีอายุ อยู่มีวาระในการเป็น ตัวแทนเนี่ยหกปี แล้วหกปีเนี่ยเขาให้ออกหนึ่งในสาม หมุนเวียนกันไป นะฮะ ชั้นหนึ่งในสามของ จำนวนหนึ่งร้อยเนี่ยก็ว่ากันไป และอยู่ใน ระยะเวลาที่ใครครบหกปีก็ออกไปเหตุผลก็คือเพื่อไม่ให้เกิดสุญญากาศ นะอย่างน้อยที่สุดวุฒิสภาของเขาเนี่ยจะอยู่ใน ตำแหน่งเนี่ยตลอด นะครับ จำนวนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามตามที่ผมได้เรียน อันนี้เป็นเหตุผลในทางในทางวิชาการของเขานะครับ ตอนนี้ก็มีประเด็นในเรื่องของ การ เลือกตั้งกลางเทอมจริงๆมันเป็น ลักษณะของการแย่งชิง ประเด็นว่าจะให้ประชาชนมาสนับสนุนอย่างไร เพราะว่าเดโมแครตกับรีพับลิกันสองพรรคใหญ่เนี่ยเขาต่อสู้กันเรื่องได้เปรียบเสียเปรียบ ก็คือเมื่อก่อนสงกรานต์เราเนี่ยนะครับประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ ลงนาม คือพูดง่ายประธานาธิบดีเสนอกฎหมาย เข้าไปในสภาสองฉบับ เป็นกฎหมายซึ่งยังไม่ได้ผ่านสภาเพราะว่าสภา เป็นกฎหมายที่ประธานาธิบดีใช้ไปก่อน ฝรั่งเขาใช้ executive order เนี่ย คือพอมองว่า ถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะแก้ไขปัญหาได้คือพูดง่ายให้ฝ่ายบริหารทำไปก่อนแต่ยังไงก็ตาม กฎหมายต้องเข้าสภา โดยกฎหมายสองฉบับเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมเรื่องค่าจ้างแรงงาน นะครับ ค่าจ้างแรงงานของ ของคน ในอเมริกาผู้หญิงได้ ได้ค่าแรงน้อยกว่าผู้ชายนะครับ บารักก็บอกว่าอันนี้ก็ไม่เป็นธรรม ฉะนั้นพยายามให้ค่าจ้างแรงงานเท่ากัน นะครับ เป็นการ เลือกที่รักมักที่ชัง แล้วก็ โอบามาก็เข้าไปพูดในสภาว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย มัน มันไม่เป็นธรรมกับ สตรี แล้วก็คนผิวสีด้วยนะฮะ เขาเปรียบเทียบนะครับบอกขณะที่ผู้ชายได้ค่าจ้างหนึ่งดอลลาร์ ผู้หญิงเนี่ยจะได้แค่เจ็ดสิบเจ็ดเซน อันนี้เขาเปรียบเทียบนะครับไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องของ ที่เขาจะได้ ฉะนั้น บารักก็เสนอกฎหมายนี้เข้าสภา ก็ปรากฏว่า ทางสภาก็มองว่า สิ่งที่บารักทำเนี่ยเป็นเรื่องการหาเสียง เพราะว่าแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้คะแนนเสียงสนับสนุนจาก สุภาพสตรีเยอะ นะครับ ก็เลยกฎหมายฉบับที่ว่านี้ไม่ผ่านความเห็นชอบของวุฒิ เขาจะเริ่มไปเสนอที่วุฒิก่อนโดยขาดเสียงสนับสนุนไปเพียงเจ็ดเสียง จากที่ต้องการคือหกสิบเสียง นะครับ เรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปเพราะว่า ในขณะที่รีพับลิกันพยายามที่จะหยุดยั้งกฎหมายตรงนี้เนี่ย อีกด้านหนึ่ง เมื่อปรากฏเป็นข่าวไปเนี่ย สุภาพสตรีทั้งหลายหรือคนผิวสีที่เขามีความรู้สึกว่า ประธานาธิบดีพยายามที่จะดูแลเขาเนี่ย มันก็แน่นอนมันจะไปหยุดยั้งเรื่องการสนับสนุนพรรคเดโมแครตของประธานาธิบดีได้อย่างไรนะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวเรื่องการเลือกตั้ง ของอเมริกาซึ่งจะมีขึ้น ในปีหน้าเนี่ยนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งกลางเทอม ที่ที่เรียนให้ท่านฟังได้ทราบก็จะมีขึ้น ไหนๆพูดพูดการเลือกตั้งแล้วเนี่ยอัฟกานิสถานก็มีการเลือกตั้งไป ก็ปรากฏว่า ขณะนี้ผลออกมายังไม่แน่นอนเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่านายฮามัดยูซุฟ นูริสตานี เขาก็ประกาศว่า ผู้นำฝ่ายค้านแอฟริกันอัฟกานิสถานนะครับขออภัย ก็มีโอกาสได้ คนผู้นี้ท่านผู้นี้ชื่อนายอับดุลเลาะห์อับดุลลา เขาว่าอย่างนั้นนะครับ รายละเอียดก็คงจะนำมาฝากท่านฟังต่อไปตอนนี้ก็รายงานเบื้องต้นไปก่อนว่าในยี่สิบหกจังหวัดเนี่ย พบว่าอับดุลเลาะห์มีคะแนนนำ ร้อยละสี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะฮะ นอกนั้นก็มี อัชราฟกานีก็ได้สามสิบเจ็ดอะไรทำนองนั้นฉะนั้นใครจะเป็นประธานาธิบดีต่อจากนายฮามิดคาไซนี่คงต้องต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไม่จบซะทีเดียว เราลองไปดูเรื่องของ ทางเกาหลีเหนือบ้างนะครับ เรื่องนี้ก็คงไม่ใช่เป็นการเมืองอย่างเดียวแล้วล่ะเพราะว่าเกาหลีเหนือจัด ให้มีการวิ่งมาราธอนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จริงๆมาราธอนก็เป็นวัฒนธรรมของทางตะวันตกนะฮะแต่ว่าเกาหลีเหนือวันนี้ก็มีผู้นำซึ่ง ถ้าจะพูดไปก็ถือว่าทันสมัยพอสมควรทีเดียว นะครับเคยไปเรียนอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ทั้งคิมจองอุนเนี่ย แล้วก็ชอบบาสเกตบอลมาก ฉะนั้น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสถานีโทรทัศน์ เค อาร์ ที ของเกาหลีเหนือก็รายงาน เรื่องของการวิ่งแข่งมาราธอน ที่กรุงเปียงยาง ก็เปิดกว้างนะครับมีชาวต่างชาติประมาณสี่ร้อยคน จากสิบห้าประเทศทีเดียว นะครับ มีทั้งพวก นักวิ่งสมัครเล่น ต่างๆเข้าไปแข่งขันกันเป็นที่สนุกสนานทีเดียวนะครับ สำนักข่าวของเกาหลีใต้ สำนักข่าวนี้ชื่อยอนฮับเนี่ยเขาก็บอกว่าการแข่งขันมาราธอน ใช้ชื่อว่านี่เป็นชื่อภาษาเกาหลีของเขานะครับว่า มังยองแดไพรส์มาราธอน นะฮะ เริ่มแข่งกันมานานแล้ว ครับ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตอนนั้นก็ คือ ยุคสมัยที่เป็น ท่านอดีตผู้นำคนแรกที่ก่อตั้งประเทศก็คือ คุณปู่ของคิม คิมจองอุนเนี่ย คือชื่อท่าน คิมอิลซุงนะครับ ก็ตรงกับช่วงสงกรานต์ของเราพอดีในช่วงวันสิบห้าเมษายน ก็จัดแข่งมาราธอนกันไป ก็ ปรากฏว่า นายปักชอนคนนี้เป็นนักแข่งชาวเกาหลีเหนือก็ชนะ นะฮะวิ่งแข่ง ประเภทนักวิ่งชาย แล้วก็มี จากหลายประเทศเนี่ยจากยูเครนก็ยังมีส่งไปนะครับ ส่วนผู้หญิงก็ได้แก่คิมเฮเกียน อันนี้ก็เป็นหนึ่งสองสามก็ว่ากันไปก็พูดง่ายๆเกาหลีเหนือก็มีเรื่องของกีฬาไม่ใช่มีแต่เรื่องการเมืองที่ ค่อนข้างดูเดือดอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ พาท่านฟังไปที่พม่านิดหนึ่ง พม่าวันนี้เนี่ยเขาก็มี เรื่องประเพณีสงกรานต์เหมือนกัน แล้วก็ในช่วงเวลาสงกรานต์ในประชาชนพม่าก็ไปสรงน้ำพระ ที่นครร่างกุ้งกันแต่ว่า ก็ ปีนี้ มีการทำบุญกับคล้ายๆบ้านเรานะครับแต่ว่าประชาชนพม่าเมื่อเล่นสงกรานต์แล้วเนี่ย เขาก็มีการคาดหวังว่าอนาคตของเขาเนี่ย ประชาธิปไตยของเขาคงจะ เจริญก้าวหน้าไปดี ขณะนี้เนี่ยพม่าก็มีปัญหาเล็กน้อยเรื่องชนกลุ่มน้อยเรื่องอะไรโรฮิงญาอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าการวางตัวของผู้นำโดยท่านเพ็งเซ็ง ก็มีแผนที่จะ ทางทหารก็สนับสนุนเพ็งเซ็งอยู่ เราก็ต้องดูกันไปนะครับว่า ถ้าเดินหน้ากันอย่างนี้เนี่ยพม่าก็คง คงสามารถจะพัฒนาเรื่องของ แนวทางของการวางแผนเจ็ดขั้นตอน ประชาธิปไตยของพม่าไปได้นะครับถ้าเราหันไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตะวันตกมีส่วนในเรื่องของการผลักดันเรื่องระบบเศรษฐกิจแบบเปิดของพม่า มากทีเดียวนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นการ ยกย่องแล้วก็สนับสนุนองซานซูจี นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัด และนอกจากนั้นเรื่องการลงทุน เราก็จะเห็นได้ว่า มีการลงทุน เต็มที่เลยนะครับจาก ทางยุโรปก็ประมาณแปดร้อยกว่าบริษัท ทางสหรัฐอเมริกาก็มีนักลงทุนเข้าไปทำการลงทุน ในพม่า มากมาย ประชาธิปไตยของพม่าจะ เดินทางไปอย่างไรนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีข้อเสนอว่าพม่าน่าจะมีรูปแบบการปกครองเป็น สหพันธรัฐ หรือที่เรียก Confederation เนี่ย เช่นเดียวกับมีผู้เสนออย่างกรณีของยูเครน รูปแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่อย่างไร เพราะตอนนี้พม่าก็มีชนกลุ่มน้อยเยอะ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากลุ่ม กลุ่มใหญ่ๆหลักๆก็มีประมาณ เจ็ดแปด กลุ่มด้วยกัน เขาสามารถจะเดินหน้าไปในจุดนี้ได้หรือไม่อย่างไรนั้นเราก็ต้องดูกันไปนะครับ พม่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา แล้วก็วันนี้ พม่าเองก็จับตาดูเรื่องของการเมืองของบ้านเราอยู่ด้วยนะครับ ท่านฟังครับอีกเรื่องหนึ่งเราจะไปดูเรื่องของ ประวัติศาสตร์นะฮะใน ในอังกฤษสักนิดหนึ่ง ในสิ้นปีนี้ ประมาณเดือน กันยายนก็จะมีเรื่องการทำประชามติ ของการที่สกอตแลนด์จะอยู่ กับอังกฤษต่อไปหรือไม่นะฮะเพราะอังกฤษเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งสกอตแลนด์ทั้งไอร์แลนด์ นะครับ นอร์เทิร์นไอร์แลนด์แล้วก็มีทั้งเวลส์ ทั้งของอังกฤษเอง ฉะนั้นประกอบเป็นประเทศ สหราชอาณาจักรอย่างที่เราเข้าใจนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเรื่องของประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือทาง สมเด็จ พระราชินีอลิซาเบธที่สองเนี่ยให้การต้อนรับ ผู้นำของ ไอ อาร์ เอ ไอ อาร์ เอ เป็นเรื่องของ องค์กรที่ ต่อต้านแล้วก็เคยสู้รบกับอังกฤษมายาวนานทีเดียวนะครับ ลองไปดูในรายละเอียดนะครับว่านี่เป็น ลักษณะพิเศษด้านหนึ่งทีเดียว ในช่วงที่ก่อนสงกรานต์นิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าผู้นำไอร์แลนด์ ผู้นี้ท่านชื่อประธานาธิบดีมิเชลฮิกกินส์เนี่ยนะครับก็เดินทางไปเยือนที่อังกฤษ มีการต้อนรับอย่าง หรูหราทีเดียวนะครับจากสำนัก ของของอังกฤษเนี่ยนะครับ พระราชวังบักกิงแฮมเนี่ย ถือว่าเป็นการต้อนรับในทางประวัติศาสตร์ทีเดียว ไอร์แลนด์แยกตัวจากอังกฤษกลายเป็นประเทศสหรัฐไอร์แลนด์ ผู้นำไอร์แลนด์ได้รับการต้อนรับจากพระราชินีอลิซาเบธที่สองของอังกฤษ นะครับอย่างสมเกียรติ เขาบอกว่าจากกองทหารเกียรติยศของกองทัพอังกฤษทีเดียว สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะ ก็เป็นเจ้าภาพนะครับจัดการรับรอง มีการจัดอาหารค่ำหรูหราที่พระราชวังวินเซอร์ โดยมีการจัดโต๊ะเรียงขนาด ใหญ่ทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยหกสิบที่นั่งด้วยกัน ก็มีอดีตผู้บัญชาการกระบวนการ ไอ อาร์ เอ เนี่ย ก็คือนายมาร์ตินแมคกินเนช ซึ่งปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งของไอร์แลนด์ เป็นแขกเข้ามาร่วมนะฮะ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะฝ่ายที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไป ทาง กลุ่ม ไอ อาร์ เอ ก็ถือว่า ก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีไม่ควรจะไปร่วม ในขณะที่ทางอังกฤษ ก็มีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยและเห็นด้วยนะครับอันนั้นก็ว่ากันไป เหตุผลก็คือไอร์แลนด์ทำสงครามกลางเมืองอังกฤษ มาในช่วงระยะเวลาหนึ่งมีการแบ่งแยกดินแดนจาก กองทัพสหรัฐไอริชหรือ ไอ อาร์ เอ นะครับกลายเป็นสงครามนองเลือดที่ดำเนินมาก็หลายปีทีเดียว มีคนเสียชีวิตเยอะนะครับ สามพันหกร้อย กว่าคนตาม ข้อมูลเขาก็ว่าอย่างนั้น นะครับ จนกระทั่งมีการบรรลุข้อตกลงเจรจาสันติภาพอังกฤษ ประกาศวางอาวุธแล้วก็ มีการ จัดการเลือกตั้งไป ก็มีรายงานนะครับว่า หลังจาก การออกบัตรเชิญนาย แมคกินเนสเข้าร่วมครั้งนี้เนี่ย ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ลอร์ดแทปปิต ท่านผู้นี้เป็นนักการเมืองชั้นแนวหน้าของอังกฤษ ที่ เป็นคนที่รอดตายจากการวางระเบิดของขบวนการ ไอ อาร์ เอ มา ตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะครับแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็มีความเห็น ท่านก็บอกว่าหากตนเป็นองค์สมเด็จพระราชินี คงต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการหาเหตุผลที่จะไปเชิญแมคกินเนสมาในครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็ก็ว่ากันไป แต่ว่าการเชิญ ผู้นำสมาชิกกระบวนการ ไอ อาร์ เอ เข้าร่วมการเลี้ยง พระกยาหารค่ำเนี่ย จริงๆก็ถือเป็นการยื่นมือ นะฮะที่สำคัญทีเดียวของ พระราชินีอลิซาเบธ ที่สองของอังกฤษเพราะว่า ตั้งแต่ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ลอร์ดเมาท์แบตเทนซึ่งเป็นพระญาติของ <coughs> ของสมเด็จพระราชินีเนี่ย ก็ถูกลอบสังหารไป เสียชีวิตไปสามสิบกว่าปีมาแล้ว ฉะนั้นก็ถือว่าอังกฤษเนี่ย โดยพระประมุขของอังกฤษ มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ มีความมุ่งมั่นมองประเทศเนี่ยเป็นสำคัญ ถ้าเราไปดูกองทัพของสหรัฐไอริชหรือ ไอ อาร์ เอ เนี่ยก็ถือเป็นขบวนการของชนกลุ่มน้อยชาวแคทอลิก นะฮะพวกไอริชเขาถือแคทอลิกเชื้อสายไอริช เป็น จริงๆไอร์แลนด์เนี่ยอยู่ตอนเหนือของเกาะไอร์แลนด์เนี่ยนะครับ ตอนเหนือ มีการต่อสู้กัน กับกองกำลังของทหารอังกฤษนะครับ ส่วนใหญ่ของไอริชก็เป็นชาว ของอังกฤษนี่เป็นโปรเตสแตนต์ของไอริชเป็นเป็นพวกแคทอลิกเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า ในฐานะผู้นำของ ประเทศที่ยิ่งใหญ่อย่างกรณีของอังกฤษเนี่ย เราก็ต้องถือว่าสมเด็จพระนางเจ้า พระราชินีอลิซาเบธที่สองเนี่ย ท่านก็มีจิตใจที่เข้มแข็งทีเดียวนะครับมีการตรัส ในงานเลี้ยงก่อนพระราชพิธีเลี้ยงอาหารค่ำ กับนายฮิกกินส์นะครับ ว่าทั้งอังกฤษทั้งไอร์แลนด์เนี่ยก็มีประโยชน์ร่วมกัน ปีนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนท่านฟังนะครับในช่วงปลายปี สกอตแลนด์เองก็ จะทำประชามติว่าจะอยู่หรือไม่อยู่อย่างไรกับอังกฤษ ก็ มีการ พูดจามีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับว่า เขาจะอยู่หรือจะไปอย่างไร แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคน สกอตแลนด์เอง นะครับว่าว่าจะเป็นยังไงผลก็ เราคงต้องดูกันไปประมาณเดือนกันยาเนี่ยก็จะทราบนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ท่านฟังครับอีกเรื่องก็คงจะเป็นข่าวเบาๆ เราก็เห็นได้ว่า เจ้าชายวิลเลียมและ แคทรีนดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ นะครับ เจ้าชายจอร์จได้พา เจ้าชายจอร์จนะฮะวัยแปดเดือน เสด็จเยือนประเทศออสเตรเลียและก็ประเทศ นิวซีแลนด์อย่างเป็นทางการ นะครับทั้งวิลเลียมและแคทรีน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เนี่ย ก็ เสด็จเยือนออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์นะครับ ช่วงเวลาเดินทางก็ประมาณสามสัปดาห์ด้วยกัน ในช่วงก่อนสงกรานต์ ก็มีภาพมาให้เห็นอยู่นะครับก็มีข่าว วิพากษ์วิจารณ์กันว่า ครับ ท่าน เจ้าชายวิลเลียมและแคทรินดัชเชสของเคมบริดจ์เนี่ย กำลังจะมี คือตั้งครรภ์ตั้งพระครรภ์นะครับแต่ว่าปรากฏว่ามีการดื่มไวน์ให้เห็นกันเลยว่ายัง นะครับไม่ได้พูดอะไรมากมาย ในขณะเดียวกันชนเผ่าเมารีก็ให้การต้อนรับนะครับเพราะช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย ชาวเผ่าเมารีเขาก็ ตั้งข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่า มาเยือนเขาน้อยไป นะครับควรจะมาให้ ยาวกว่านี้แต่ว่าจากที่ผมได้เห็นคลิป ทางด้าน ข่าวที่เป็นภาพเนี่ยก็รู้สึก ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยราบรื่นนะครับ ทั้งสองพระองค์ก็เสด็จแล้วก็ให้ความเป็นกันเอง กับ ทั้งหลายทั้งปวง ก็มีคนให้ข้อสังเกตบอกว่า เจ้าฟ้าชายวิลเลียมและแคทริน นะครับ ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เนี่ย วางพระองค์ เป็น เป็นเจ้าสมัยใหม่ คือไม่ได้ถือพระองค์อะไรเท่าไหร่แล้วก็มีการดูแล พระโอรสด้วย สภาวะของสามัญชนธรรมดาอย่างนี้นะครับ ก็ถือเป็นจุดที่ ทำให้ พระราชวังบัคกิงแฮม ก็ มีภาพพจน์ ลักษณะของความเป็นกันเองแล้วก็ มีเรื่องของ เรื่องของรายได้อะไรต่างๆเข้ามานะครับในช่วงที่ เจ้าชายจอร์จเนี่ยนะครับ ได้ประสูติขึ้นมา ในช่วงนั้น มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเยอะเลยนะครับ ท่านฟังครับช่วงเช้ามีข่าวสุดท้ายก็จะเรียนท่านฟังนิดหนึ่ง เป็นข่าวจาก จากสหรัฐอเมริกา ในอเมริกาก็มีรายการทอล์กโชว์เยอะนะครับ ก็จะมีทอล์กโชว์ซึ่ง ในกลุ่มพวกคนที่ดู ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกปัญญาชนคนที่สนใจการบ้านการเมือง สนใจเรื่องต่างๆในยุคสมัยก็มีการแข่งกันนะครับระหว่างสถานีโทรทัศน์สำคัญสำคัญอย่าง ซี บี เอส เอ็น บี ซี เอ บี ซี ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เดวิด เลตเทอร์แมน ซึ่งเป็น ผู้ที่ดำเนินรายการทอล์กโชว์รายการ The Late Show ก็ค่อนข้างจะดึกหน่อยนะครับ ก็ กล่าวอำลาไปเดวิด เลตเทอร์แมนเนี่ยก็ มีการจัดรายการ The Late Show นะครับของสถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส เนี่ยเขาก็ประกาศเกษียณตัวเอง ในปีเนี่ยนะครับ สองพันสิบห้า หลังสิ้นสุดสัญญาฉบับล่าสุดไว้ นะฮะก็คนอเมริกันก็ติดตามเรื่องนี้กันเยอะนะครับเพราะว่า เดวิด เลตเทอร์แมนเขาก็จะเชิญแขกสำคัญสำคัญ เข้ามาในรายการเขาเยอะนะครับ มีการอัดเทปแล้วก็มีการ ทีมที่สนับสนุน ทำรายการเขาเป็นเป็นที่ เป็น รายการเลทโชว์ที่นับว่ามีชื่อเสียงมากทีเดียวนะครับ ก็ปรากฏไปว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนของเดวิดเลตเทอร์แมนก็คงได้ดูข่าวตรงนี้ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเล็กน้อยจาก เรื่องของ entertainment ของอเมริกัน ซึ่ง ก็ถือว่าเขาก็ประสบความสำเร็จนะครับอเมริกันนี่เป็นประเทศที่ขายในเรื่องของ ความบันเทิง แล้วก็สาระ ในหลายหลาย หลายรายการก็มีสาระใน ในเรื่องของการพูดเรื่องการเมืองบ้าง นะครับมีการกระแนะกระแหนกันเรื่องของการเมืองประเทศนู้นประเทศนี้บ้างโดยเฉพาะ ได้เชิญผู้นำอย่างเช่น ประธานาธิบดีอย่างบารักโอบามาเคยออกรายการอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่นำมาฝากท่านฟังในช่วงเช้านี้ ท่านฟังครับมารายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตในช่วงเช้าก็หมด เวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก